เจริญสุข ญาติโยม ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย รายการธรรมะก็ได้กลับมาพบกับญาติโยม ท่านผู้ฟังทั้งหลายเช่นเคย ก็เพื่อจะได้น้อมนำธรรมะ คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสู่จิตใจของญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะได้เกิดความสุขความเจริญ แก่ชีวิตสืบต่อไป ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้ อาตมาก็จะได้นำ เรื่อง การประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งก็ได้ประพฤติปฏิบัติอยู่เป็นประจำ ก็ได้นำมาพูดคุย ได้นำมา เขียนเป็นหนังสือแจกจ่ายญาติโยมทั้งหลาย อยู่แล้ว ก็เพื่อจะได้กว้างขวางออกไปก็ จะได้ พูดเรื่องนี้ต่อๆไป เรื่องที่จะพูดนี้ก็คือว่า เป็นเรื่องประสบการณ์ที่จากการประพฤติปฏิบัติอยู่ รู้อย่างไร เห็นอย่างไรเข้าใจอย่างไรก็พูดออกมาอย่างนั้น เรียกว่าอธิบายให้ฟังอย่างเปิดเผย ก็ขอให้ได้ ฟังให้เข้าใจ นำไปประพฤติปฏิบัติ พิจารณา ด้วยสติปัญญาของแต่ละท่านเอาเอง จึงค่อยเชื่อ นะจึงค่อยเชื่อ คืออย่าเชื่อตามผู้บรรยายเพียงอย่างเดียว เนื้อหาสาระ ก็ตรงไปเพื่อ ละความเห็นผิด ละความยึด ความถือว่านามรูปนี้เป็นตัวตน เพื่อละความโลภ เพื่อละความโกรธความหลง เพื่อพ้นจากความทุกข์ เพื่อพ้นจากความไม่รู้ ก็ค่อยๆ ฟังไปเรื่อยๆเมื่อมีเวลา แล้วก็ ระลึกรู้ศึกษาลงไปที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ว่า สิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ในชีวิตประจำวันนี้นั้น เป็นเพียงสภาพธรรมะเท่านั้นเอง คือปรากฏแล้วก็หมดไป ไม่ว่าสภาพรู้ก็ตามสิ่งที่ปรากฏก็ตาม ไม่มีสิ่งใดที่ตั้งอยู่ได้นานเลย ประโยชน์ที่ จะได้จากการฟังในเรื่องนี้ ญาติโยมก็จะได้รู้วิธีเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จะได้รู้ ลักษณะของนาม ว่าคืออะไร ลักษณะของรูปว่าคืออะไร สติคืออะไร ปัญญาคืออะไร ทำอย่างไร จึงจะพ้นจากความยึดมั่น ความถือมั่นว่านามรูปเป็นตัวตนได้ ทำอย่างไรจึงจะพ้นไปจากความโลภความโกรธความหลงได้ นี่เป็นสิ่งที่ญาติโยมต้องสนใจ ต้องใส่ใจต้องศึกษา ญาติโยมทั้งหลายความเจ็บไข้ได้ป่วยทางกาย ญาติโยมต้องรักษา ด้วยหมอตามโรงพยาบาล ความทุกข์ทางใจ อันเกิดจากความโลภความโกรธความหลง ญาติโยมต้องแก้ด้วยธรรมะคือสติปัญญาคือความรู้ความเข้าใจความละคลาย ความไม่ยึดมั่นถือมั่น ผู้ต้องการความพ้นทุกข์ก็ควรอย่างยิ่งที่จะได้รู้ได้เข้าใจได้ได้ฟัง เรื่อง วิธี ที่จะดับความทุกข์วิธีที่จะดับความโลภความโกรธความหลง ในที่นี้ก็จะได้นำมาพูดโดยละเอียดต่อไป ว่ามีอยู่อย่างไร ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ในเบื้องแรกของการเจริญ วิปัสสนากรรมฐาน การ ประพฤติปฏิบัติกรรมฐานก็ต้องรู้ ฐานของ สติของปัญญาหรือว่า รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงเสียก่อน นั่นก็คือรู้จักลักษณะของนามธรรม ต้องรู้จักลักษณะของรูปธรรมว่า รูปคืออะไรนามคืออะไร รูปคือสภาพธรรมที่ไม่รู้อารมณ์ คือสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย คือเป็นสิ่งที่ไม่รู้อารมณ์อะไร ทั้งจักรวาลอะไรที่ไม่รู้อารมณ์เป็นรูปทั้งนั้น นามคือสภาพรู้ธาตุรู้อาการรู้ คือสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เรียกว่านาม ประการสำคัญที่สุดต้องสังเกตต้องพิจารณาว่านามต่างจากรูปอย่างไร รูปต่างจากนามอย่างไร นามคือสภาพรู้ อย่างที่บอกแล้ว รูปคือสภาพไม่รู้ นี่คือสิ่งที่จะต้องจดจำไว้ให้ดีแหละญาติโยม เมื่อ ปัญญารู้ชัด ในลักษณะของนามธรรมในลักษณะของรูปธรรมว่า ไม่ใช่ตัวตนเลย เพราะว่า นาม ที่รู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็หมดไป เห็นชัดแจ่มแจ้ง ว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏเท่านั้น เมื่อเข้าใจอย่างนี้เรียกว่าสติปัญญาสติ ปัฏฐานหรือว่าวิปัสสนาปัญญาเนี่ยได้เริ่มเจริญขึ้นแล้ว พอรู้เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงตามสภาวะธรรม ในขณะใดที่มีสติมีปัญญาระลึกรู้นามรูป ว่า ไม่ใช่ตัวตน ในขณะนั้นเรียกว่าเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ขณะใดดับตัวตนได้ ขณะนั้น เป็นบุญเป็นกุศล กระทบอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจคิดนึก แล้วมีปัญญารู้ชัดว่า เป็นแต่สภาพรู้เท่านั้นเอง เป็นแต่นามธรรมเท่านั้นเอง สภาพไม่รู้ ก็ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายเท่านั้น ไม่ใช่ตัวตนคนสัตว์ นี่เป็น ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเป็นปัญญาที่ถูกต้อง ตามหลักพระพุทธศาสนาตามหลักของการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน การที่จะละกิเลสได้ ต้องระลึกรู้นามรูปที่กำลังปรากฏ ว่า มันไม่ใช่ตัวตน เป็นความรู้ต้องเป็นความรู้แจ่มแจ่มแจ้งชัดเจน จึงจะละตัวตนได้จึงจะละสัตว์บุคคลได้ คือรู้ลักษณะของนามแต่ละนาม จนรู้ชัดว่าไม่ใช่ตัวตน เป็นแต่สภาพธรรมเท่านั้น รู้ลักษณะของรูปแต่ละรูป จนรู้ชัดว่าไม่ใช่ตัวตนเป็นเพียงแต่สภาพธรรมที่ไม่รู้อารมณ์ ที่ปรากฏแต่ละทางเท่านั้น ผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ต้องไปทำให้นามชัดให้รูปชัดอะไร เพียงแต่ระลึกรู้ นามรูปเนี่ยบ่อยๆเพื่อละความไม่รู้นามรูป ก็เพียงพอแล้วที่จะ ทำให้รู้แจ้งสัจธรรม ตามความเป็นจริงได้ ระลึกรู้สิ่งที่กำลังปรากฏนะเนืองๆสติปัญญาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆความรู้แจ้งก็เกิดขึ้น นี่คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อ การเจริญปัญญาเพื่อละตัวตนเพื่อละความไม่รู้เพื่อละกิเลส ที่ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนาหรือว่าหลักการเจริญสติปัฏฐานหลักการเจริญวิปัสสนากรรมฐานต้องระลึกอย่างนี้รู้อย่างนี้ รู้ได้ทั้งขณะยืนเดินนั่งนอนทั้งหกทางทั้งหกทวาร รู้ลักษณะของนามรูป ที่ปรากฏได้หมดไป จึงจะรู้ความหมายของคำว่า ความทุกข์ได้ถูกต้อง เพราะความว่าทุกข์คำว่าทุกข์ก็คือการเกิดขึ้น และดับไปของนามธรรมนั่นเอง ของรูปธรรมนั่นเอง จนเห็นชัดว่าเอาไม่ได้มีไม่ได้เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ก็ดับไปแล้ว นะรูปที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ก็ดับไปแล้วนามที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ก็ดับไปแล้ว เกิดแล้วก็ดับแล้ว ถ้าไม่รู้ การเกิดขึ้นการดับไปของนามมารูปแล้วเนี่ย ท่านบอกว่าจะไม่ประจักษ์ใน คำว่าความทุกข์ได้เลยก็จะเห็นเป็น ของเที่ยงของถาวรของมีตัวตนของสวยงามอยู่อย่างนั้นตลอดไป ก็ไม่สามารถจะละวิปลาสธรรมได้ แต่เมื่อใด ปัญญาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น รู้ความละความไม่รู้ได้ละความไม่รู้ทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจได้ เห็นชัดว่า ไม่ว่านามทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ตามเกิดและดับ ไม่ว่ารูปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ตาม ก็ดับเมื่อนามดับรูปก็ดับ เมื่อรู้อย่างนี้ก็ละความสงสัยที่เป็นตัวตนละความไม่รู้ได้ เห็นแจ่มแจ้งชัดเจน ในลักษณะของนามธรรมในรูปธรรม ไม่มีทางอื่นเลยที่จะละตัวตนได้นอกจากรู้ในปัจจุบันอารมณ์คือทางตาหูจมูกลิ้นกายใจในขณะนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้น ไม่มีทางอื่นเลยที่จะละตัวตนได้นอกจากการระลึกรู้นามรูปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ไม่ ไม่ใช่ตัวตนบ่อยๆเนืองๆนี่เองจึงจะละได้ ยืนเดินนั่งนอน สภาพธรรมที่ปรากฏก็มีอยู่ มีทั้งเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว มีทั้งเห็น มีทั้งได้ยิน มีทั้งคิดนึก ผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานจึงไม่ควรเว้น ไม่ควรข้ามนามรูปใดๆ ต้องระลึกรู้ทุกนามทุกรูปว่าอย่างนั้นเถอะ เพื่อละคลายตัวตนนั่นเอง เพื่อละคลายความไม่รู้นั่นเอง เพราะว่าข้าไม่กำหนดรู้ไม่ระลึกรู้ก็ ปล่อยให้ความไม่รู้มันเข้าครอบงำปล่อยให้ตัวตนเข้าครอบงำแต่เมื่อใดระลึกรู้โดยความเป็นนามเป็นรูปแล้วก็ละคลายความยึดมั่นนามรูปว่าเป็นตัวตน เพราะเห็นแต่เป็นสภาวะธรรมเป็นสภาพธรรมะตามความเป็นจริง อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่สร้าง ฝ่ายความ รู้คือเจริญสติ รู้ในสภาพของนามธรรมที่กำลังปรากฏ ในรูปธรรมที่กำลังปรากฏเพื่อให้ปัญญาเพิ่มขึ้นแล้วแล้วก็ ถึงจะปรารถนาให้เป็น พระอริยเจ้าอย่างไรอย่างไร ปรารถนาให้เป็นพระอริยบุคคลอย่างไรก็ตามก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ ทางเดียวที่จะเป็นไปได้คือการระลึกรู้ลักษณะของนามธรรม ของรูปธรรม ที่ปรากฏตามความเป็นจริงในขณะนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้น เมื่อเรารู้ตามความเป็นจริงแล้ว ถึงไม่ปรารถนา รู้นามรู้รูปบ่อยๆแล้วถึงไม่ปรารถนา เป็นพระอริยเจ้า เป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ ก็จะเป็นพระอริยเจ้าได้ เป็นพระอริยเจ้าได้สำเร็จเพราะละตัวตนได้ละความไม่รู้ได้ละกิเลสได้ คำว่ารู้ชัดรู้แจ่มแจ้ง ก็คือรู้สภาพลักษณะ ของนามแต่ละชนิดว่าเป็นเพียงนามธรรมเท่านั้นเป็นเพียงสภาพรู้เท่านั้น เช่นว่าในขณะเห็น ในขณะได้ยินในขณะได้กลิ่นในขณะรู้รส ในขณะรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว ก็เป็นเพียงสภาพรู้เท่านั้น ไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคล ไม่ใช่สีไม่ใช่เสียงไม่ใช่กลิ่นไม่ใช่รสไม่ใช่เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว เป็นเพียงสภาพธรรมที่ไม่รู้อารมณ์เท่านั้นที่ปรากฏ พูดง่ายๆก็บอกว่า ในขณะที่เห็นในขณะที่ได้ยินรู้กลิ่นรู้รสคิดนึกรู้เรื่องรู้ความหมายก็เป็นนามธรรมเท่านั้นเป็นสภาพรู้เท่านั้น ส่วนสิ่งที่ปรากฏคือสีคือเสียงคือกลิ่นคือรสคือเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว ก็เป็นสภาพธรรมะเท่านั้น ไม่มีชื่อไม่มีความหมายอะไรเลยไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล นี่แหละ ต้องระลึกอย่างไม่ขาดสายระลึกติดต่อกัน แม้แต่ความรู้เรื่องต่างๆความคิดนึกต่างๆนี่เกิดขึ้น ญาติโยมต้องระลึกรู้ทันทีว่าไม่ใช่ตัวตนเลยเป็นเพียงนามเท่านั้นเอง ความคิดเป็นเพียงนามเท่านั้นเองความรู้เรื่องก็เป็นเพียงนามเท่านั้นเอง รู้ทางตาก็ไม่ใช่รู้ทางหู รู้ทางหูก็ไม่ใช่รู้ทางจมูก รู้ทางจมูกก็ไม่ใช่รู้ทางลิ้นรู้ทางลิ้นก็ไม่ใช่รู้ทางกายรู้ทางกายก็ไม่ใช่รู้ทางใจ มันเป็นคนละอันกัน เรียกว่าสภาพรู้คนละอันกัน ขาดตอนกัน เป็นคนละชิ้นเป็นคนละส่วน จึงไม่มีตัวตน รู้อย่างนี้แหละจึงจะละตัวตนได้ละคำว่าสัตว์ว่าบุคคลได้ เมื่อสติเมื่อปัญญาเพิ่มขึ้น ก็จะเห็นว่า เจ้านามแต่ละนามเนี่ย เจ้ารูปแต่ละรูปเนี่ยมาเป็นตัวตนไม่ได้เลย เพราะปรากฏนิดเดียวแล้วก็หมดไป ยึดเอาตรงไหนเป็นสัตว์บุคคลก็ไม่ได้ รู้อย่างนี้ ก็จะละความเป็นตัวตนละสัตว์บุคคลได้นี่คือตรงเป้าหมาย ของการเจริญสติปัญญาที่สุด เพราะฉะนั้นญาติโยมต้องฟังเรื่องการเจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างนี้บ่อยๆ ฟังให้มากๆและลึกรู้ ลักษณะของนาม คือสภาพรู้บ่อยๆ และลึกรู้ ลักษณะของรูปคือสภาพไม่รู้บ่อยๆว่าไม่ใช่ตัวตน และลึกรู้นามแต่ละนามชั้น แต่ละชนิดแต่ละอย่างนี้บ่อยๆ ที่ปรากฏเพียงนิดเดียวแล้วก็หมดไป ไม่ต้องไปจดจ้อง ไม่ต้องไปเจาะจง ก็จะเห็นว่านามแต่ละนามรูปแต่ละรูปเนี่ยแยกขาดจากกันอย่างเด็ดขาด แยกขาดจากกันอย่างเด็ดขาดไม่ติดต่อกันเลย รู้อย่างนี้ ก็จะเป็นไปเพื่อละตัวตนละตัวตนทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปี ก็จะมุ่งไปเพื่อละกิเลสได้ในที่สุด พอถ้าละตัวตนได้เมื่อไหร่แล้วความโลภโกรธหลงก็ตั้งอยู่ไม่ได้อาศัยไม่ได้ก็มีแต่จะหมดไปดับไป ความทุกข์ก็หมดไปด้วย นี่แหละ เป็นสิ่งที่ จะต้องศึกษาจะต้องฟังให้มากๆให้เข้าใจวิธีเจริญ ให้เข้าใจว่านามรูปเนี่ยเป็นฐานของสติเป็นฐานของปัญญา สติปัญญาความเพียรต้องระลึกลงไปตรงนามตรงรูป ว่านามแต่ละชนิด เช่นสภาพรู้ทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจคิดนึกต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ถ้าไม่จดจ้องไม่หวังไม่คอย นามแต่ละนามก็จะแยกขาดจากกันอย่างเด็ดขาด ไม่ติดต่อกันเป็นตัวตนได้เลย ต้องมีสติในระลึกรู้ ความโลภความโกรธความหลง ความอิจฉานะความอิจฉาความอิจฉา มัจฉยะตนีว่า เป็นแต่เพียงนามเท่านั้นเนี่ย หรือจะดีใจเสียใจก็ให้ระลึกรู้ทันทีว่าเป็นนามเท่านั้นแหละ ไม่ใช่ตัวเราเลย นามไม่ใช่เรารูปไม่ใช่เรานามไม่ใช่เขารูปไม่ใช่เขาเป็นเพียงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นและดับไป เรียกว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นเอง ลักษณะมันมีอยู่อย่างนี้แต่เมื่อไม่มีสติปัญญาก็ไม่รู้ตามความเป็นจริง นามแต่ละอย่างรูปแต่ละอย่างเนี่ย ญาติโยมจะเอามาเป็นตัวตนไม่ได้เลยเพราะว่ามันหมดไปอยู่ทุกขณะ ทุกวินาทีทุกความรู้สึก ต้องมีสติเนี่ยระลึกรู้นามรูป ทุกชนิดทุกอย่าง หรือว่าแต่ละชนิดเนี่ยให้ทั่วถึง นามแต่ละลักษณะรูปแต่ละลักษณะเนี่ยปรากฏ เพียงชั่วประเดี๋ยวประดาวแล้วก็หมดไปแล้วไม่ได้ตั้งอยู่นาน การเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็คือการมีสติ รู้สิ่งที่กำลังปรากฏ สิ่งไม่ปรากฏนี่ญาติโยมไม่ต้องไปใส่ใจ สีเสียงกลิ่นรสเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว เป็นลักษณะของรูปธรรม ปรากฏอยู่แล้วระลึกรู้ทันที กำหนดรู้ทันที คือให้รู้ว่ามันเป็นเพียงสภาพ ธรรมะที่ไม่รู้อารมณ์ที่ปรากฏทางตาเท่านั้นที่ปรากฏทางหูเท่านั้นที่ปรากฏทางจมูกทางลิ้นทางกายเท่านั้นไม่มีชื่อไม่มีความหมายอะไรเลย ส่วนสภาพเห็น เวลาระลึกรู้ก็ระลึกรู้เห็นน่ะ ว่าเป็นสภาพรู้เท่านั้นเอง หรือว่าจะระลึกรู้สีก็ได้ ระลึกรู้กายก็ให้ระลึกรู้สิ่งที่ปรากฏที่กายเช่นว่าเย็น ร้อนอ่อนแข็งตึงไหว จิตรู้ทีละลักษณะ รู้ทีละอย่าง จิตรู้อารมณ์ทีละอย่างทีละอย่าง จึงต้องระลึกรู้ทีละอย่าง มีสติปัญญารู้ทีละอย่าง ทีละลักษณะบ่อยๆไม่ข้ามไม่เว้นไม่เจาะจงนามนั้นรูปนี้ ขณะหลับตา ตัวตนที่เป็นกลุ่มก้อนนี้เนี่ยมีอยู่ในความทรงจำเท่านั้น ที่ปรากฏขณะนั่งจริงๆเช่นเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว ถ้าลืมตาก็มีสีมีเสียงมีคิดนึกก็ปรากฏเหมือนกัน แต่ว่าสภาพธรรมไม่ว่าสภาพของนามก็ตามปรากฏได้หมดไป สภาพรูปก็ตามปรากฏแล้วก็หมดไปเรียกว่าเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ว่านามก็ตามรูปก็ตาม ก็ให้ทราบว่านามแต่ละลักษณะเนี่ยรู้ อารมณ์ได้หมดไป สิ่งที่ถูกรู้ก็ดับไปเช่นเดียวกัน เช่นว่าลักษณะเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว ปรากฏแล้วก็ดับไปเพราะสภาพรู้มันดับไป เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวนี่ปรากฏทั้งขณะหลับตาและลืมตา แต่ว่าปรากฏแล้วก็หมดไปเช่นเดียวกัน นี่แหละญาติโยมต้องเจริญ ต้องศึกษาต้องอบรมให้เกิดความเข้าใจต้องทำความรู้ความเข้าใจให้ถูกต้อง ว่ารูปแต่ละอย่าง ต้องแยกจากกันนะแยกจากกันอย่างเด็ดขาดไม่รวมกันเลยรูปทางตาก็อย่างหนึ่งรูปทางหูก็อย่างหนึ่งรูปทางจมูกก็อย่างหนึ่ง รูปทางกายก็อย่างหนึ่ง มันเป็นคนละอันกันอ่าคนละอันกันไม่ใช่อันเดียวกัน ไม่ใช่ตัวตนด้วย ลักษณะของนามารูปปรากฏทีละอย่าง ปรากฏทีละลักษณะ ปรากฏนิดเดียวแล้วก็หมดไป การหมดความสงสัย หมดความไม่รู้ในนามรูปที่กำลังปรากฏนี้น่ะ คือเป้าหมายของการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ในเบื้องแรกเป็นความรู้ที่จะต้องรู้เป็นเบื้องแรก เรียกว่าเป็นความรู้ระดับกอไก่ขอไข่ทีเดียว ที่จำเป็นต้องศึกษา ถ้ายังไม่เข้าใจไม่รู้เนี่ยเจริญวิปัสสนากรรมฐานเจริญสติไม่ได้อย่างแน่นอน ไม่รู้นามรู้รูปเจริญสติปัฏฐานไม่ได้ไม่รู้สติปัญญาความเพียรก็เจริญวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้ ดังนั้นต้องรู้ว่าสติคืออะไรปัญญาคืออะไรความเพียรคืออะไรรู้ว่านามคืออะไรรูปคืออะไร สติ ก็มีหลายอย่างหลายชนิดสติเป็นไปในทานศีลภาวนา ผู้ยังใหม่ก็เป็นไปในทานเสียก่อน ระลึกรู้ได้ว่าทานนี่เป็นไปเพื่อกำจัดความตนี เรียกว่าสติเป็นไปในทาน ระลึกรู้ได้ว่าการประกอบทุจริตทางกายวาจาเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี อย่างนี้เรียกว่าสติเป็นไปในศีล ทีนี้เมื่อปัญญาเพิ่มขึ้นความรู้เพิ่มขึ้นแก่กล้าขึ้นก็เจริญ วิปัสสนากรรมฐานระลึกรู้นามรูป ที่กำลังปรากฏว่าเป็นแต่เพียงสภาพธรรมะ คือสภาพรู้ อันหนึ่งและก็สภาพที่ไม่รู้อีกอันหนึ่ง ระลึกรู้ทีละเล็กทีละน้อย จนปัญญาคมกล้าชัดเจนแก่กล้าขึ้น หมดความยึดมั่นนามรูปว่าเป็นตัวตนนะไม่ยึดมั่นนามรูปว่าเป็นตัวตนก็ว่างเปล่าจากตัวตนคนสัตว์เห็นแต่มีสภาพธรรมเห็นแต่สภาพธรรมเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ ไม่ว่านามก็ตามเกิดแล้วก็ดับรูปก็ตามเกิดแล้วก็ดับปรากฏแล้วก็ดับไประลึกรู้ ว่าการเห็นนั้นเป็นสภาพรู้ทางตา เท่านั้นเอง รู้ทางอื่นนะไม่ได้ สภาพรู้ทางตาก็เป็นนามธรรม ไม่ใช่ตัวตน สัญญา จะรู้ว่าเป็นอะไร สัญญาเกิดขึ้นจึงจึงรู้ว่าอะไรเป็นอะไร การรู้ว่าเป็นอะไรนี่เป็นเพียงนามธรรมการรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นเพียงนามธรรมแต่การไปรู้ว่าเป็นอะไรอะไรในความคิดความนึกไปนั่นก็เป็นนามธรรมอีกชนิดหนึ่งหรือการจำได้ก็เป็นนามธรรมอีกชนิดหนึ่ง ความจำได้ก็ดับไปความรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ดับไป ความรู้ทางใจก็ดับไปความพอใจไม่พอใจก็ดับไปเช่นเดียวกัน มีสติระลึกเนืองๆบ่อยๆ ไม่ว่าความ พอใจความไม่พอใจก็เป็นเพียงสภาพธรรมะ ระลึกทันทีว่าเป็นเพียงสภาพธรรมะ ปรากฏแล้วหมดไปดับไป การรู้การเห็นอย่างนี้เนืองๆ จึงจะละคลายความเห็นผิดได้ละคลายมิจฉาทิฏฐิได้ ถ้าไม่รู้ไม่เห็นอย่างนี้ก็ละ มิจฉาทิฏฐิไม่ได้ละ อกุศลไม่ได้ละความไม่รู้ไม่ได้ ความไม่แช่มชื่นเบิกบาน ก็ให้รู้ว่านั่นเป็นเพียงอาการของอกุศลจิต ความไม่แช่มชื่นก็เป็นนามธรรมเท่านั้นเกิดขึ้นและดับไปเช่นเดียวกัน ยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ได้เลยความดีใจเสียใจเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวตนคนสัตว์อะไรเลยความห่วงใยความอะไรอาวรณ์ต่างๆก็เป็นนามธรรมเท่านั้น ไม่ใช่ตัวตนยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ได้เป็นอนัตตา ถ้าระลึกรู้ อยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่กำลังปรากฏเป็นเพียงนามธรรมเป็นเพียงรูปธรรมไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคลก็จะไม่ยินดียินร้าย ไม่ดีใจไม่เสียใจไม่หวั่นไหวจิตก็สงบจากความโลภโกรธหลง ระลึกรู้นามรูปบ่อยๆนะชื่อว่า มีความเพียรระลึกรู้นามรูปบ่อยๆชื่อว่ามีความเพียรรู้ด้วยความเป็นนามเป็นรูปบ่อยๆชื่อว่ามีความเพียร สีต่างๆปรากฏทางตาเท่านั้น ไม่ปรากฏทางอื่นเลย ปรากฏแล้วก็ดับไป เสียงต่างๆปรากฏทางหูเท่านั้นไม่ปรากฏทางอื่นเลยปรากฏแล้วก็ดับไปไม่ใช่ตัวตนกลิ่นต่างๆปรากฏทางจมูกเท่านั้นไม่ปรากฏทางอื่นปรากฏแล้วก็ดับไปเช่นเดียวกันรสต่างๆปรากฏทางลิ้นเท่านั้น ไม่ปรากฏทางอื่นปรากฏแล้วก็ดับไป เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวปรากฏทางกายเท่านั้น ไม่ปรากฏทางทวารอื่นเลย ปรากฏแล้วก็ดับไปเช่นเดียวกัน ความรู้สึกคิดนึกต่างๆเป็นนามธรรมคิดนึกแล้วก็ดับไปเช่นเดียวกัน นี่แหละ สิ่งที่ปรากฏไม่มีอะไรที่ตั้งอยู่ได้นานถาวรสีเสียงกลิ่นรสเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว เป็นสภาพไม่รู้เป็นรูปธรรมก็ไม่ใช่ตัวตนเช่นเดียวกัน ที่ไปยึดถือว่าเป็นตัวตนเป็นความยึดทางจิตทางใจเป็นความจำแต่ความจำก็ไม่ใช่ตัวตนเป็นนามเท่านั้นความพอใจไม่พอใจก็เป็นนามเท่านั้นที่เกิดขึ้นจึงหาตัวตนคนสัตว์ไม่ได้เลยมีแต่สภาวะธรรมที่ไหลไปเกิดแล้วก็ดับไปมีแล้วก็หายไปอยู่ตลอดเวลา ผู้เจริญสติผู้เจริญปัญญา ต้องระลึกรู้ ในสภาพธรรมอย่างไม่ขาดสาย ต้องรู้บ่อยๆแม้สภาพ รู้สิ่งต่างๆรู้เรื่องต่างๆรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ก็เป็นเพียงสภาพนามธรรมเท่านั้นคือเป็นนาม ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลอะไรเลยสติระลึกตรงทันทีตรงสภาพรู้นั้นๆตรงความรู้สึกนั้นๆตรงนามนั้นๆตรงรูปนั้นๆนี่แหละเรียกว่า ระลึกตรงรู้ตรงลักษณะสภาวะธรรม ก็จะเห็นประจักษ์ลงไปว่าไม่มีส่วนใด เป็นสัตว์เป็นบุคคล เมื่อมีสติระลึก อย่างนี้บ่อยๆเนืองๆแล้ว ก็จะเห็นว่าทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งตัวทั้งตนเนี่ยปรากฏและก็ดับไปในทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งนามธรรมทั้งรูปธรรม นี่แหละญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ที่หวังความพ้นทุกข์ผู้ที่หวังดับกิเลส ต้องเจริญสติต้องเจริญปัญญารู้โดยความเป็นนามรู้โดยความเป็นรูปบ่อยๆเนืองๆเมื่อมีสติเพิ่มขึ้นมีปัญญาเจริญขึ้น ต้องไม่เอานามเอารูปมาเป็นตัวตน ต้องไม่เอานามเอารูปมาต่อกัน จึงจะละคายตัวตนได้เช่นว่า หลับตาเสียสีต่างๆก็ไม่มีเสียแล้วมีแต่สิ่งที่กำลังปรากฏจริงๆเช่นว่าได้ยิน แล้วก็เสียงหรือเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเป็นต้นในขณะหลับตานี่สีไม่มีแล้วสภาพรู้ทางตาก็ไม่มี แต่ให้รู้ว่าสภาพธรรมที่กำลังปรากฏนั้นก็เกิดและก็ดับไป สภาพธรรมแต่ละอย่างปรากฏและหมดไปทันที ไม่มีตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล อะไรเลยเมื่อเข้าไปเห็นอย่างนี้ก็จะละคายความผิดความเห็นผิดทั้งทางตาทางทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายได้อย่างแน่นอนแล้วก็เป็นทางที่ให้สติให้ปัญญาเจริญขึ้นแล้วก็เป็นทางที่ดับไปซึ่งความเห็นผิด ดับไปถึงตัวตนดับไปถึงอุปาทานทั้งหลายทั้งปวงเพราะการเข้าไประลึกเข้าไปศึกษานามธรรมรูปธรรมตามความเป็นจริง เห็นแจ้งประจักษ์ลงไปโดยที่ไม่ต้องอาศัยคนนั้นมาบอกคนนี้มาบอกเรียกว่าปัจจัตตังรู้เองเห็นเองด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเมื่อปัญญาชนิดนี้เกิดขึ้นแล้วท่านก็จะร้องได้ว่าอ๋อพระพุทธเจ้านี่สอนไว้จริงว่าสิ่งทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนเกิดขึ้นและดับไปเกิดขึ้นและดับไปไม่ว่านามก็ตามไม่ว่ารูปก็ตามญาติโยมก็จะซาบซึ้งในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในพระรัตนตรัยก็เรียกว่าจะหมดสงสัยได้เพราะปัญญาเกิดขึ้นสติเกิดขึ้นญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้ได้บรรยายธรรมะมาก็พอสมควรแก่เวลาแล้วขอความสุขกายสบายใจจงมีแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายจงทั่วหน้ากันจงทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร